สวยมากครับเดี๋ยวผมเล่นเองโอ้ชิบหายแล้วเพื่อน เอาชิบหายแล้วบอทแม่งเอาจัดโอ้แย่แล้ว ไอ้เฮียทำไมบอทมีสองตัววะเฮ้ยแม่งไม่ใช่แล้วเอ้ยแย่แล้วโอ้ชิบหายแล้วบอทกู โอ้ยมันจ้าเหลือเกิน นี่กูแพ้ Blue Lock แล้วว่ากูแพ้ Blue Lock แมน มันเป็นโกกระจอกแต่พอมันเตะแม่งโหยชิบหายเลย โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PENU ด้วยนะครับผมซึ่งคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Blue Lock อีกแล้วนะครับซึ่งคลิปนี้ผมอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะครับผมเพราะว่าผม speak ไทยได้นิดหน่อยนิดหน่อยเอง คือผม speak ไทยไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมจะพยายามพูดให้ดีที่สุดครับผมให้ทายว่าผมคือใคร ผมก็คือ จูเลียนโลกียังไงล่ะ อ่าฮะสำเนียงผมแม่งเป็นเอกลักษณ์มากเลยใช่ไหมล่ะครับไอ้เชี่ยเอ้ยพูดดีอะไรนะ คือแน่นอนว่าอยู่กับเกม Blue Lock อีกแล้วนะตอนนี้ ซึ่งที่จริงอ่ะผมไม่ได้จะเล่นโลกีด้วยซ้ำนะไม่ได้เอา skin โลกีมาแต่ว่าจะได้ไอ อิกากุลิอะไรอย่างไอตัวนั้นอ่ะไอตัวอามิตาพุทอ่ะแม่งโคตรโคตรเฟี้ยวอ่ะอามิตาพุทอ่ะคือผมอยากได้แต่มันไม่มีไงผมเลยเอาไอโลกีมาเพราะไม่หัวล้านเหมือนกัน ซึ่งอัปเดตนี้ก็มีโอโตยะและก็คางไอคาราสุและตัวที่ผมอยากได้ก็คือยูกิมิยะยูกิมิยะแม่งเงินโคตรแบบโคตรไวอ่ะคือแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะไม่มีใครสู้ผมได้แล้วถ้าผมขโมยโลกิอ่ะ โอ้ยไม่ต้องตบมือครับไม่ต้องปรบมือครับผมรู้ว่าผมดังไม่ต้องปรบมือเฮ้ยไอ้ Blue Lock แมนมึงมาได้ไงเฮ้ยเป็นไปไม่ได้เอาละครับเอาชิบหายแล้วโดนแย่งบอลโอ้แย่แล้วครับผมโดนแย่งบอลไม่ได้ โอ้แย่แล้วขอโทษเพื่อนผมวิ่งแล้วแบบนี้ไม่มีใครยืนผมอยู่แล้วผมมันโลกี้ผมมาแล้วนี่ผมเลี้ยวนี่ผมเตะส่งให้เพื่อนเลย ทำประตูเลยเพื่อน ไม่ต้องงงครับ ไม่ต้องงงไม่ต้องงง เฮ้ยแม่งสีไม่เข้ากับผิวเลยไอ้ยี่ไหม โอ้ยระวังนะโอ้ยชิบหายแล้วกดผิดปุ่มโอ้ยชิบหายกดผิดปุ่ม sorry เพื่อน sorry sorry มาเลยมาเลยสวยมากครับเดี๋ยวผมเล่นเองโอ้ชิบหายแล้วเพื่อน เอาชิบหายแล้วบอทแม่งเอาจัดโอ้แย่แล้ว ไอ้เฮียทำไมบอทมีสองตัววะเฮ้ยแม่งไม่ใช่แล้วเอ้ยแย่แล้วโอ้ชิบหายแล้วบอทกู โอ้ยมันจ้าเหลือเกินโอ้แย่แล้วแย่แล้วบอทมันเอาคืนแล้ว ผมไม่ได้การแล้วโอ้ไม่ได้การแล้ว ผมวิ่งแล้วโลกีวิ่งแล้วโลกีวิ่งแล้ววิ่งแล้วแย่งแล้ว เฮ้ยมันเอาอุ้ยโอ้โหมันผลักผม โอ้ชิบหายแล้วเฮ้ยมันเตะแล้วโอ้โหยเอาตัวอื่นดีว่า ไม่ได้เข้าไอ้แมปนี้มานานแม่งเฮ้ยโอโตยะมาแล้วนินจา คือผมไม่ได้เข้าไอ้แมปนี้มานานเนี่ยผมก็ฝีมือหายไปเยอะเลยถึงตอนแรกก็จะไม่มีฝีมืออยู่แล้วก็เลยอันนี้คืออะไรว่าสเต็ปหุยผมหายตัวแล้วอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่ กูมาแล้วไปเลยเพื่อน ส่งไม้ต่อให้แล้ว โอ้มันอุ้ยโอ้โห นี่กูแพ้ Blue Lock แล้วว่ากูแพ้ Blue Lock Man มันเป็นโกกระจอกแต่พอมันเตะแม่งโหยชิบหายเลยไอ้ส่งมาไอ้เหี้ยเอ้ย มึงชิบหายแล้วเออเฮ้ยโอ้โห โอ้ย โอ้ยยูกิมิยะเอ้ยไม่ใช่ดิใช่ว่าเฮ้ย โอ้โหขาหักโอ้โห ไม่ได้การละ ไม่ไหวแล้ว ล่องหนแล้วกูล่องหนแล้วอุ้ย มาเลยมาเลยไปเลยเพื่อนเฮ้ยอัพแล้วตรงนี้ เฮ้ยมึงทำอะไรวะเฮ้ยมึงทำอะไรวะอุ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยโคตรเฟี้ยวเตะไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่จริงอย่านะเว้ย ชึบชึบชึบ หักขาพิษหักขาพิษ โฟบดโฟชึบ ขาดิแย่งสไลด์ชิบหายแล้วบูล็อกบูล็อกมันเอาแล้ว โอเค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 โอ้แย่แล้ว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  แย่แล้วแย่แล้วไงโลกีตามไม่ทัน โหทำไมบูล็อกแม่มันเร็วจัง เฮ้ยเข้ามาเนี่ยโอ้โหเข้าด้วยชึบลองหน เฮ้ยไม่ได้แล้วโอ้โหชื่อแม่งโคตรเร้าใจเลย โอ้แย่แล้วเฮ้ยรับได้ นั่นแหละนั่นแหละโอ้โหลิน เฮ้ย เอ้ยเอ้ยกูอันดับโลกนะเว้ยเอ้ยกูอันดับโลกเอ้ยแพ้ได้ไงวะเฮ้ยไม่ได้การละ skill ระดับโลกแต่ฝีมือแม่งระดับตำบลอุ้ย แม่งหยุดอีก ยังส่งแน่เลย กันบูล็อกก่อนเฮ้ย บูล็อกแม่งน่ากลัวชิบหายเลย เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยแม่งโคตรโกงเอาตัวยาแม่ง นี่ไงอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าไอ้น้อง ปุ้ม นี่ไง โลกีมาแล้วโอ้โหไม่ต้องชมครับน้องกูมันโลกีเอง โอ้มันเตะแล้วมันเตะแล้วโอ้โห โอ้ยมันปล่อยฮาคิใส่ด้วยเฮ้ย โอ้ยชื่อมันแบบโอ้โหมาชื่อมันไม่ได้เลยชื่อไม่ได้เลย ชื่อแม่งไม่โคตรไม่น่าคบหาเลย โอ้โห มันเอ้ยเอ้ยเอ้ย ตัวอะไรวะเฮ้ยรับได้สวยเฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยตัวอะไรวะไม่เคยเห็น โอมอามิตาพูด ปุ้ม แปมเรียบร้อย แง่ไม่มีใครตามกูทันหรอก กูแม่งโลกี้ กูเต้นด้วยเต้นใส่เลย แม่โอตัวยาละเราลองเปลี่ยนตัวดีกว่า เฮ้ยอิซังิน่าสนใจนะกูเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วเฮ้ยเซิร์ฟนั้นแม่งโหดเกินแม่งไม่ชอบเลยโลกีซื้อไม่ได้เลยมาแล้วมาแล้วเซิร์ฟนี่แหละได้เวลาโชว์ฟอร์ม ได้เวลาโชว์ฟอร์มแล้ว เฮ้ย โอ้ยเอามานี่นะอาเมตาพูดอาเมตาพูดเอามานี่เออนั่นแหละสวยมากเพื่อนมันส่งไปแล้วอย่ารับประตูชานทำไร รับเฮ้ยโหหลอก โอ้ ส่งมาเพื่อน เรารู้นายทำได้ส่งมาเลย เอาดิเฮ้ยเตะแบบนี้แม่งเข้าเฉยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอามิจะพูดเอ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วนะไอ้กูเตะแล้วนะไม่มีใครรับกูเตะนะ อ้าวไม่มีใครรับกูเตะไอ้กูเตะนะ อ่ะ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 นี่ไงนี่ไงไอ้เดินลองไปดิเดินลาซื่อ โอ้ยอามิจะพูดมันมีแต่คนอยากเป็น striker เนี่ย เฮ้ย ให้เปลี่ยนท่าใหม่ด้วย เพิ่งรู้โอ้โห สูดอากาศหายใจเข้าลึกๆเตะมันเลย ปั่นโค้งครับผม นี่ไง เรียบร้อย4-3แม่งสุดจัดประหลัดคิกจริงๆ ไปแล้วนะไปแล้วนะเตะนะเตะนะเตะ skill เลยนี่ไง <laughs> skill เลย โอ้โหเอ้ยอย่าบังโลกิ อย่าบังโลกินะ อยากได้ ulti บ้างอ่ะ ขอเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิชาเลยครับเนี่ยหยุดนะหยุดนะเดี๋ยวล่ะ โอ้โหกำลัง super pass เลยเฮ้ยจบแล้วก่อนไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเอ้ยขอดีๆอ่ะขอตัวดีๆหน่อย ชิลี่เหรอแย่งอุ้ยมันหักขาเฮ้ยเจ็บนะเว้ย วิ่งลาววิ่งลาว วิ่งลาวแล้ววิ่งลาวเฮ้ยอุ้ย curve shot โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ นินจา เฮ้ย เอฟเฟกต์เอาเรื่องน่ะ จัดเลยเพื่อน ฉันรู้ว่านายทำได้นินจาคุงโอ้โหนินจาคุง นินจา ทำไรอะเฮ้ย เราเล่นตรงนี้อยู่เรากันอยู่เพื่อน ผมไม่มีให้กันละตอนนี้ไม่มีให้กันละ มันจะ solo player ใช่ไหมไอตัวนี้ โอ้โห โคตรเกรียน เฮ้ย แม่งวิ่งโคตรเร็วเฮ้ยเร็วกว่าโลกีอีกไม่ได้การแล้วแม่งพุ่งเลยนี่หว่า เนี่ยเฮ้ย curve shot เฮ้ยทีมมันแม่งมีแต่ระดับโลกเฮ้ยทีมมันแม่งโหดจังวะ แม่งมีทั้งลินมีทั้งโยมิยะใช่ไหมเออ แม่งคู่ขา combo เฮ้ยอย่านะเว้ย เฮ้ยหยุดหยุดหยุดแค่นั้น curve shot โอ้โห bot จะรับยังไงเอ้าไม่ใช่ bot นี่หว่าเฮ้ยเพื่อน รับไม่ได้เลยนี่หว่าไปแล้วจ้าพี่ไปแล้วน้องพี่ไปแล้วน้อง ไปแล้วน้องแล้วเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ย นี่คุณตามความเร็วโลกีไม่ทันเหรอ ผมมันชายที่เร็วที่สุดในโลกไงล่ะเฮ้ยไอ้นี่อีกแล้ว ไปครับโอเคลาก่อนเราไซโยนาร่าแล้ว <laughs> เฮ้ยมาอยู่แล้ว CF มา มันเตะแล้วเพื่อนเราไม่ได้ เออสวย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทีมตรงข้ามใจเย็นดิ ทีมตรงข้ามส่งมาส่งมาเฮ้ย เออส่งมาส่งมา ส่งมานี่ อือหืออือหือ เฮ้ย เอ้ย5-1วะเนี่ยเอ้ยนี่ผมโดน5-1วะเนี่ย มาในการแล้วไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าอุ้ยเฮ้ย hitbox ไกลเกินเปล่าเอ้ยมันไกลเกินนะ hitbox อะบางทีเออนั่นแหละนั่นแหละสวยจัดเพื่อน เอ้ยนิดเดียวหักขาเตะ ไปแล้ว พี่ไปแล้วน้อง หักขา เตะลงเตะลง ไปนู่นเอ้ยมันเตะไปนู่นแล้วมันเตะไปนู่นแล้วโอ้ชิบหายแล้วโอ้ยหนึ่งคนเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งคนโอ้ยแย่แล้วเพื่อนเพื่อนโอ้ยแย่แล้ว curve shot สวยจัดสวยจัด โอ้โหสวยดิ โอ้โหเฮ้ยไม่ทัน โอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโลกีไม่ไหวแล้วเฮ้ยโลกีมันเล่นไม่ได้แล้วไปเซิร์ฟในแม่งมีแต่คนเก่งชิบหายเลยและเซิร์ฟนี่แม่งเล่นคนเดียวโอ้ยมาแล้วโลกีขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมไปแล้วนะครับโอ้โหพูดดีๆเอ้ยพูดแบบนี้ทั้งคลิปเลยเอ้ยพูดทั้งคลิปเลยอ่ะโอเคครับ แล้วก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ด้วยนะ กาจะมาลอง ulti กาจะมาเอา ulti สักหน่อยอยากได้สักตัว แม่งไม่ได้สักตัวเลยโอเคไปแล้วไปก็ได้แม่งไม่ไหวแล้วท้อแล้วน้อยใจไม่เป็นนักบอลละเดี๋ยว แขวนสตั๊ดแล้ว <laughs> แขวนสตั๊ดแล้วไปแล้วโอเคครับผม
โอ้ยโลกิกันเลยทีเดียวหน้าโลกิเลยโหหน้าพิกเซลเลย